นนทรีสีทองประจำปี 2564 พนักงานมหาวิทยาลัยที่เปลี่ยนสถานภาพจากข้าราชการเกษียณอายุการทำงาน 98 ราย พนักงานมหาวิทยาลัยเกษียณอายุการทำงาน 9 ราย ลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการ 31 ราย พนักงานมหาวิทยาลัยที่เปลี่ยนสถานภาพจากข้าราชการเกษียณอายุการทำงาน 98 ราย ได้แก่ นางวนิดาเลาหะสุรโยธิน นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ คณะสัตวแพทยศาสตร์ อายุงาน 28 ปี นางสาววรรณสุข ชัยวงศ์ นักวิชาการพัสดุ ชำนาญการพิเศษ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร อายุงาน 37 ปี นางวรรณาทองยา เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 31 ปี นางวลีรัตน์บรรจงจิต เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ คณะเกษตร อายุงาน 39 ปี นางวัฒนาวิธีจงเจริญ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ บัณฑิตวิทยาลัย อายุงาน 39 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนาอนันตผล คณะมนุษยศาสตร์ อายุงาน 28 ปี อาจารย์ดร.วรรณนา สุนทรนฤรังสี คณะมนุษยศาสตร์ อายุงาน 24 ปี อาจารย์ดร.วันเพ็ญ เหล่าศรีไพบูลย์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ อายุงาน 33 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิจักร ฉิมโฉม คณะวนศาสตร์ อายุงาน 31 ปี นายวิเชษฐ์ ศรีชลเพชร ช่างอิเล็กทรอนิกส์ชำนาญงานพิเศษ สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 38 ปี ดร.วิภา สุโรจนะเมธากุล นักวิจัยเชี่ยวชาญ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร อายุงาน 38 ปี นายวิรัตสุมน นักวิชาการเกษตรเชี่ยวชาญ คณะเกษตร อายุงาน 38 ปี นางศรีเรือนมากมูล ผู้ปฏิบัติงานบริหารชำนาญงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน อายุงาน 38 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมจิต สิริรัตนวิทย์ คณะมนุษยศาสตร์ อายุงาน 30 ปี รองศาสตราจารย์ดร.สมชัย พรบรรลือลาภ คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 23 ปี นางสมศรี หานรงค์ ผู้ปฏิบัติงานบริหารปฏิบัติงาน คณะวนศาสตร์ อายุงาน 41 ปี นายสมศักดิ์ ภูลสิริ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา ชำนาญการพิเศษ สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน อายุงาน 36 ปี นายสิทธิชัย แก้วสุวรรณ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 39 ปี รองศาสตราจารย์ดร.สุนทรีขุนทอง คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา อายุงาน 37 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพรทิพย์ ภูพเนียด คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ อายุงาน 23 ปี นางสุภานีแจ่มขำ ผู้ปฏิบัติงานบริหารชำนาญงานคณะประมง อายุงาน 41 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพรสุขเจริญ คณะศึกษาศาสตร์ อายุงาน 31 ปี นายสุรพงษ์เป่าเลี้ยง ผู้ปฏิบัติงานสัตวบาลชำนาญงาน คณะสัตวแพทยศาสตร์ อายุงาน 28 ปี นายสุรินทร์คงจิ๋ว ช่างเครื่องยนต์ชำนาญงาน สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 28 ปี นางสุวาพรชื่นอารมณ์ นักวิชาการพัสดุชำนาญการ กองคลัง สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 29 ปี นายอดิศรสิริสุรักษ์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ชำนาญงาน กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 36 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนามัยดำเนตร คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ อายุงาน 37 ปี นางอรวรรณชวนตระกูล นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 40 ปี นายอรงกฎโขมพัฒน์ ช่างเครื่องยนต์ชำนาญงาน สำนักงานวิทยาเขตศรีราชา อายุงาน 36 ปี นางอัครเทวีพลาเกต นักวิชาการพัสดุชำนาญการพิเศษ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร อายุงาน 42 ปี นายอัมพรบัวที นักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ คณะประมง อายุงาน 36 ปี ดร.อารีทันกิจจานุกิจ นักเอกสารสนเทศเชี่ยวชาญ สำนักหอสมุด อายุงาน 36 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีรัตน์ปิ่นทอง คณะมนุษยศาสตร์ อายุงาน 28 ปี นางสาวอัมไพวรรณทวีธัญลักษณ์ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการคณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 37 ปี รองศาสตราจารย์ดร.อุศนีลีลวัฒน์ คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 34 ปี นางสาวอุษาสุพลจร นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ กองคลังสำนักงานอธิการบดี อายุงาน 36 ปี นายอเนกสุขเจริญ ช่างเครื่องยนต์ชำนาญงานพิเศษ สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 39 ปี พนักงานมหาวิทยาลัยเกษียณอายุการทำงาน 9 ราย ได้แก่ อาจารย์จินดารัตน์ คุณวโรจน์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ อายุงาน 15 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฉลองชัย ม่านโคกสูง คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ อายุงาน 21 ปี นายธานีคำเมือง ผู้ปฏิบัติงานโสตทัศนศึกษาปฏิบัติงาน กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 12 ปี นางสาวปฏิดารัตนอารีกุล เภสัชกรชำนาญการ สถานพยาบาลสำนักงานอธิการบดี อายุงาน 18 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพันธ์เกียรติเผ่า คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ อายุงาน 11 ปี รองศาสตราจารย์ดรรองลาภสุขมาสวง คณะวนศาสตร์ อายุงาน 18 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณามาลาพันธ์ คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 21 ปี นางสาววราพรทับชู เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติการ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อายุงาน 15 ปี รองศาสตราจารย์ดรอัชลานิยมาภา คณะศึกษาศาสตร์ อายุงาน 10 ปี ลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการ 31 รายได้แก่ นายกฤตพัฒน์คลายรัศมี ช่างเครื่องยนต์ระดับช.4 คณะเกษตร อายุงาน 35 ปี นายกัมปนาทศรีบุญเรือง พนักงานทั่วไประดับบ2 กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 27 ปี นางจารวีดอกพุธ พนักงานห้องสมุดระดับส3 คณะเศรษฐศาสตร์ อายุงาน 42 ปี นางจำปาทองดอนเหมือน พนักงานทั่วไประดับบ2 สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 40 ปี นายจิระภูมิขนอน พนักงานผลิตทดลองระดับส2 คณะประมง อายุงาน 32 ปี นายชัยศรีพินโทแก้ว ช่างเครื่องยนต์ระดับช3 กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 34 ปี นายชาติชาย สุริยกุล ผู้ช่วยช่างทั่วไประดับช2 คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 37 ปี นายณรงค์คงเพียรธรรม ผู้ช่วยช่างทั่วไประดับช2 คณะเกษตร อายุงาน 37 ปี นางณัฐวราวัยบท พนักงานผลิตทดลองระดับส2 คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 34 ปี นายทิศล้านสม ช่างไม้ระดับช2 กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 20 ปี นายบุญธรรมแจ่มดวง ผู้ช่วยช่างทั่วไประดับช2 คณะวิทยาศาสตร์ อายุงาน 38 ปี นายบุญนาคยางนอก ช่างต่อท่อระดับช2 คณะอุตสาหกรรมเกษตร อายุงาน 33 ปี นางประพิษนภาดีบุตรชา พนักงานพิมพ์ระดับส3 สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 30 ปี นางประนมพิกุล พนักงานทั่วไประดับบ1 สำนักงานวิทยาเขตศรีราชา อายุงาน 41 ปี นายประพันธ์บุญโปร่ง พนักงานขับรถยนต์ระดับส2กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 33 ปี นายประสงค์ตรีธัญญา พนักงานรักษาความปลอดภัย ระดับบ2สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 34 ปี นายประสงค์สะเพิ่มพูน พนักงานการเกษตร ระดับส3คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 37 ปี นายปรีชาชวนตระกูล พนักงานห้องปฏิบัติการระดับส3คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 38 ปี นางใฝ่ใจกกนาค พนักงานห้องสมุด ระดับส2คณะศึกษาศาสตร์ อายุงาน 42 ปี นายพรหมพิเชษศรีนวล พนักงานผลิตทดลองระดับส2คณะประมง อายุงาน 28 ปี นางสิริวรรณสุวรรณชีพ แม่บ้านระดับบ2สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกำแพงแสน อายุงาน 39 ปี นายสมชายแกสันเทีย พนักงานห้องปฏิบัติการระดับส3คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 38 ปี นายสมชายสกาวจิต พนักงานผลิตทดลองระดับส2คณะประมง อายุงาน 31 ปี นายสมบัติโสดาดี พนักงานสื่อสารระดับส2สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสน อายุงาน 29 ปี นายสมบูรณ์ จันทรคร พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางระดับช2กองยานพาหนะอาคารและสถานที่ สำนักงานอธิการบดี อายุงาน 28 ปี นายสมพร คันธนูฤทธิ์ พนักงานธุรการระดับส2สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อายุงาน 36 ปี นางสาวสมพิษ พวกสันเทีย พนักงานพิมพ์ระดับส2คณะวิศวกรรมศาสตร์ อายุงาน 33 ปี นางสุดาลักษณ์มาใหญ่ พนักงานบริการเอกสารทั่วไป ระดับบ1สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร อายุงาน 31 ปี นางสุวาลีจรจอหอ แม่บ้านระดับบ1คณะเกษตร อายุงาน 28 ปี นางโสภาเฮงสุวรรณ พนักงานห้องปฏิบัติการระดับส3คณะเกษตรกำแพงแสน อายุงาน 40 ปี นางอารีบุญเกิดรอด พนักงานพิมพ์ระดับส3กองกิจการนิสิตสำนักงานอธิการบดี อายุงาน 26 ปี